สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานกิจกรรม G-Folk Music Sport ครับ หนองเล็งทราย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา กิจกรรมวันนี้ครับของผมหลังจากที่ได้ไปอัปเดต ความคืบหน้าของโครงการอารยเกษตรที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยบ้านสันสลีมาแล้วนะฮะ ช่วงเย็นครับ <coughs> ผมกับน้องพีมครับลูกศิษย์ที่มา ฝึกการปลูกผักบุ้งกับผมนะฮะ ก็ได้มา ถอนหญ้าเตรียมแปลง ตากดินไม่รู้จะได้ตากหรือเปล่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะแต่จะมีการ ปรับแปลงผักบุ้งไว้ปลูกในรอบต่อไปหลังจากที่ผมได้ ลกผักบุ้งไป ขายให้กับน้องพิมพ์ละเพราะว่าช่วงนี้น้องพิมพ์ เปิดเทอมครับมีเวลาในเรื่องของการ มาลกผักบุ้งไปขาย ผมก็เลยอาสาลกผักบุ้งไปขายให้น้องพิมพ์นะแล้วก็วันนี้ผมก็ได้ตังค์แล้วตัวแล้วก็ว่าจะเอาตังค์มาให้น้องพิมพ์นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันครับ เงินล็อตแรกของการปลูกผักบุ้งของลูกศิษย์นะ <coughs> ขายได้แต่ใดฮื้อหมดนะพิมพ์เนาะ <laughs> แต่ได้บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะบอกไว้ก่อน คำว่าได้บ่เต็มเม็ดบ่เต็มหน่วยนี่ บ่ใจว่า แบ่งให้ผมนะเดี๋ยวมันจะเกิดอย่างขึ้นเดี๋ยวให้น้องพิมพ์เล่าสักกำ ตอนนี้นี่ฮะ <coughs> อ่ะ ไหนลองเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยว่าเกิดอย่างขึ้นกับแปลงผักบุ้งเขาครับ
งัวกินผักบุ้งครับ
<laughs> <laughs> งัวกิน เนี่ยจะได้ให้มันกินเนาะ
มันงามเกินครับ
มันงามเกินเนาะอ๋อมันเขียวงาม บุงัวเข้ามากิน กินไปนักก็
กินนะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ
40% ครับ
40% นี่ครับ ก็ อุบิเหตุนิดหน่อยครับ จริงๆแล้วผมคำนวณให้น้องพิมพ์ว่าถ้าเอาไปขายแล้วจะได้ประมาณสัก500ได้ ประมาณสัก500นะฮะ แล้วก็ มี อุบิเหตุน้องพิมพ์ประเมินว่า สัก 40% แต่ผมประเมินดูแล้วน่าจะ 50-50 <laughs> ตอนแรกใจเสียก็ ฮะเสียดายเนาะ
ครับ
แต่ทอดใจก็ ทอด เอาล็อตต่อไปเนาะเดี๋ยววันนี้ครู ขายมา ได้200ปลาย แต่ผมเติมเพื่อเป็น300เหีย บางยากมั้งครับพวก
ไม่ยากครับ
ตีเขาเนี้ยได้เนี้ยขั้นตอนอย่างของ
พรวนดินแล้วก็ซับดินแล้วก็ปลูกแล้วก็รดน้ำครับ
แค่นั้น
ครับ
แล้วก็รอกี่อาทิตย์จำได้ก็เขาเนี้ยมัน
4 อาทิตย์ครับ
4 อาทิตย์แล้วก็รดน้ำ ช่วงนี้ได้รดน้ำบ่อยก็
ไม่ได้รดเลยครับ
พ่อหยัง
ฝนตกครับ
ฝนตกแล้วก็รดแต่ละครั้ง กี่ฟักบัว
4 5 ถึง 6 บัวนะครับ
5 ถึง 6 บัวใจเวลาในการรดกี่นาที
5 นาทีนะครับ
5 นาทีกันแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนี่ครับโชว์ตังค์หน่อย คุ้มก็แค่300นี่คุ้มก็
คุ้มครับ
เอาถ้าได้500นี่สุดคุ้มแล้วเนาะ4 อาทิตย์ รอแต่ปลูกใจเวลา รดน้ำวันละบ่เกิน5 นาที เวลาปลูกใจเวลาประมาณเท่าใด
15 นาที
ประมาณ15 นาที ยังมานับการขึ้นดินขึ้นแปลงเดี๋ยวนะหลังจากนี้พื้นที่ตรงนี้ครูจะยกให้เราดูแลเลยนะ
ครับผม
เป็นพื้นที่ปลูกนี่ครับ2แปลงจากหัวเสานี่มาถึงบริเวณนี้ยกให้ น้องพิมพ์ดูแลถางหญ้าขึ้นแปลงส่วนปุ๋ยนะครับแล้วก็เมล็ดผักบุ้งผมจะเป็นสปอนเซอร์ให้ ขอให้ดูแลรดน้ำแล้ว ขั้นตอนของรอบต่อไปต้องมา ลก ด้วย
ครับ
ส่วนเอาไปขายเดี๋ยวครูเอาไปขายให้ก็ได้
ครับ
ขอให้มาช่วยครูลกแล้วก็มัดเป็นกำไว้เดี๋ยวครูจะสอนให้ว่าลกจะได้เวลาเพิ่น ต้องการซื้อเนี่ยเพิ่นต้องการให้เขาลกแล้วก็อัน มัดผักบุ้งแบบไหน ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครับขอชื่นชมครับสำหรับน้องพิมพ์ปลูกผักบุ้งได้งามมากนะฮะแล้วก็ผักบุ้งของเขา ปลอดสารเคมีเนาะผักบุ้งเพื่อสุขภาพจำให้ดีนะผักบุ้งเพื่อสุขภาพ G-Folk สโลแกนคือ พูดก่อน
ครับ
อิ่ม อะไรอร่อยอิ่มท้องอิ่มบุญ ลองพูดดิ
อร่อยอิ่มท้องอิ่มบุญ
คำว่าอร่อยนี่มันอร่อยอยู่แล้วเพราะว่ามันปลอดสาร ตีอื่น21วันต้นยาวใหญ่ขายได้ละเพราะว่าเปิ้นใส่ ปุ๋ยน้ำตาล แต่ของเขา4ติด ถึงจะได้กิน แล้วก็ได้รับสารอาหารเต็มๆครับเขาจะเลี้ยงผักบุ้งฮือใหญ่โตเต็มไว้โดยที่บ่ใจปุ๋ยเร่งเพราะฉะนั้น มันจะมีความกรอบ มีสารอาหารครบถ้วนแล้วก็ที่แน่ๆคือเก็บรักษาใส่ตู้เย็นได้เหมือน นี่คือข้อดีของผักบุ้งเฮานะ ต่อไปครับทีมงานผักบุ้งสุขภาพ G4 ก็มีน้องพีมละ จับมือกัน รับเป็นทีมงานละ เดี๋ยวถ้ามันน้อยถ้าขยันมีพื้นที่เพิ่ม อยากขยายแป้งเพิ่มก็ ถ้าขยายแป้งเพิ่มได้ อาทิตย์ละ อย่างน้อยๆ 400-500 ครับ ทำงานบันนักด้วยก็ อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจน้องพิมพ์ด้วยนะครับนี่เยี่ยมมาก ภารกิจต่อไปก่อนนี้ครับเพียวปรับปรุงหญ้าละ เดี๋ยวก่อนขอถามหน่อย ระหว่าง ช่วง ตอนร้อนๆกับตอนฝนตก อันไหนทำงานง่ายกว่ากัน
ตอนฝนตกครับ
เพราะอย่าง
เพราะมันมาฮ้อนครับ
มันร้อน แล้วมันต้องได้รดน้ำด้วย แต่อย่าลืมนะต้องมาลบกับหญ้านะ แต่ถ้าหน้าร้อนนี่ลบกับน้ำด้วยเนาะ จะได้กระชอบฝนมากกว่าเนาะ โอเคเยี่ยมขอบคุณน้องพิมพ์ครับผม บ๊ายบายท่านผู้ชมด้วย แล้วอย่าลืมเก็บตังค์ไปซื้อสตาร์ทแข่งบอลนะครูด้วยนะ
ครับผม
<laughs> เพราะว่าตอนนี้ครับผมก็ ผลักดัน ทีมหนองเล็งทราย FC ให้เข้าสู่ลีกนะฮะมายืนใกล้ๆกันนี่มา อายุตัวใดแล้วก็
อายุ13ครับ
13ครับจริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายของผมคือรุ่น10กับ12แต่เด็กๆตีอยู่กับผมนี่เริ่มขึ้น13 14กันละก็เลยจะขยายไปอยู่15ฮึ เพราะฉะนั้นมีเวลาอยู่ด้วยกันแถม2ปี เก็บ ตังค์ซื้อสตั๊ดแล้วก็เดี๋ยวเราไป แอลด้วยกัน สำหรับเล่นบอลกิจกรรมฟุตบอลของเขาก็ง่ายๆครับเล่นม่วนๆสนุกๆไม่ได้ซีเรียสอย่าง นะขอให้สนุกสนานในการทำงานโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็ขอขอบคุณน้องพิมพ์ตัวนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ